ในที่สุดพวกเธอก็คบกันสักทีอะชักช้าสุดๆเลย
นั่นสิ นี่ ฉันว่าพวกเธอสองคนใกล้จะเรียนจบแล้ว พวกเธอถึงจะพวกเข้ามาคบกันเหรอ
นี่พี่ โทษผมไม่ได้นะ ผมดูไม่ออกจริงๆ แต่เหล่าอูเนี่ยที่ใจไม่ซื่อ
นี่ ได้ข่าวว่าคุณน้าหาตำแหน่งครูโรงเรียนมัธยมให้เหรอ ที่จริงตอนนี้เป็นครูก็ไม่เลวนะ ตอนนี้โรงเรียนก็คัดเลือกนักเรียนที่มีคุณภาพทางจิตใจสูงทั้งนั้นน่ะทำไมเธอถึงไม่เอาอ่ะ
ฉันอยากลองทำงานที่นี่ไปก่อน อีกอย่างฉันชอบงานที่สถานีวิทยุมาก
เออเพราะอะไรอาวรณ์คนข้างกายเลยสิ
ตะเกียบตกพื้นแล้ว โอ๊ยตายแล้ว
ไม่เป็นไร
เอ้า หุย อิจฉาอูเยียน เธอหาสามีที่ดีขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย หาจากไหนอะ
ก่อนอื่นเธอต้องทำหน้าให้ด้านขึ้น3 นิ้ว แล้วก็ตามตื้ออย่างหนักอย่างไม่ยอมแพ้ ก็คว้ามาได้แล้ว
เหรอ <laughs> เดี๋ยวทำตาม มาทุกคนชนแก้ว
ชนแก้วชนแก้ว
อย่าดื่มเยอะ
คือที่ฉันดื่มน่ะมันเป็นน้ำค่ะ
อุ๊ย <laughs> นี่เพื่อนเขยจ๋าเป็นน้ำค่ะน้ำเปล่าๆเลย
มา ชนแก้ว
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 ระวังบันไดนะ
ระวังนะเดินไหวบ้างนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายจ้า
ไว้เจอกันนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กลับบ้านดีๆนะ
อย่าไปเป็นก้างเลยนะ
นี่ให้ฉันไปส่งพวกเธอไหม
ฉันเหรอ ผู้ชายของฉันอยู่นี่ต้องให้เธอไปส่งด้วยเหรอไม่งั้นฉันไปส่งเธอดีกว่า
นี่ไม่ฉันไปละบ๊ายบาย
ไป ทางนี้ <laughs> ทางนี้ไปเถอะ ไปโอ้ <laughs> ไปเถอะค่ะ โอ้ หอมจังเลย
เป็นกลิ่นหอมจากตัวคุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นกลิ่นของดอกข้าวตอกพระร่วงนะคะ
ที่นี่จะมีดอกนั้นได้ยังไง
นี่ ดอกไม้ของฉันล่ะคุณพระช่วยฉันลืมเอาไว้ที่ร้านเหล้าหรือเปล่านะ อ๋อ ยังดียังดีเดิมทีก็มีแค่หนึ่งดอกยังดีที่ไม่ทำหาย ทำไมคุณขี้งกแบบนี้ ทำไมให้แค่หนึ่งดอกล่ะคุณช่วยเรียนรู้จากพระเอกหนังได้มาให้เยอะแบบนั้นไม่ได้เหรอ ทำไมให้แค่ดอกเดียวล่ะ
เพราะคุณเป็นดอกกุหลาบดอกเดียว บนดาวเคราะห์ดวงนี้นะ
เสร็จแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างคะหมอ
รายละเอียดต้องรอให้ผลการตรวจออกมาก่อนนะครับ แต่รอนานขนาดนี้เพิ่งจะมารักษา ก็ผ่านช่วงการรักษาที่ดีที่สุดไปแล้วจากการวินิจฉัยเบื้องต้น คงจะต้องผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตา ผมแนะนำให้พวกคุณไปลงทะเบียนต่อคิว รอผู้บริจาคก่อน
ขอบคุณครับ
โอ้ โอ้คุณพระช่วยของเยอะขนาดนี้เชียวทำไมไม่มีใครมาช่วยล่ะพวกอู่เฟิงล่ะ
เพิ่งเรียนจบทุกคนก็ยุ่งกันหมดไม่รบกวนดีกว่า
ฉันเดินดูหน่อยนะ โอ้ว้าว โอ้คุณพระช่วย โอ้ ที่นี่ใหญ่มากเลยแพงมากใช่ไหมะ
ก็พอไหวอ่ะเป็นชั้นบนสุดตึกก็เก่ามากแล้วราคาก็เลยไม่แพงมากไง
ต่อไปวงดนตรีของพวกเราก็ไม่มีที่ให้ไปแล้ว
อ๋อใช่แล้วพี่เสี่ยวลู่ตอบกลับมาหรือยัง อืม
ตัดสินใจว่าจะไม่ร่วมมือกันแล้วล่ะ ประธานหลี่โทรมาบอกฉันแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้ก็ช่างเถอะมีอะไรต้องเศร้ากันล่ะ ค่อยหาโอกาสอื่นก็แล้วกันนะ
ขอโทษนะ ที่จริงแล้วฉันยังคิดว่าถ้าการร่วมมือกันครั้งนี้สำเร็จอย่างน้อยก็ยังพอมีเงิน เธอจะได้ไม่เหนื่อยขนาดนี้ คิดไม่ถึงว่า
ฉันบอกนายแล้วว่าทำอะไรก็ต้องคิดให้รอบคอบ แต่ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วต้นทุนก็จมไปแล้วด้วย เรื่องที่สำคัญตอนนี้คือมองไปข้างหน้า
งั้นพวกเธอก็ไปที่รายการของฉันสิ
รายการของเธอเหรอ
ที่จริงตอนนี้ก็ยังไม่ใช่ แต่ว่าใกล้จะเป็นแล้วล่ะ ถ้าพวกเธอไปแล้วก็
ฮะ
บอสของพวกเราเนี่ยกำลังวางแผนรายการใหม่ที่ใช้โปรโมทนักดนตรีอิสระโดยเฉพาะ คนที่จะไปออกรายการต้องเป็นวัยรุ่นแล้วก็ใหม่มากพอ ดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วก็คือมือสมัครเล่น แล้วก็อยากได้คนที่มีประสบการณ์ งั้นก็พวกเธอไม่ใช่เหรอ
เหมือนว่าจะได้นะ
อะไรคือเหมือนว่าล่ะ ใช่เลยล่ะ รีบเก็บของเร็วเข้า เก็บเสร็จแล้วมาวางแผนกัน
โอเค
อืม อืม วันนี้เหนื่อยจังเลย
ถ้าเหนื่อยก็ไม่ต้องอ่าน ดูแบบนี้ไม่ดีกับดวงตานะ
ที่ฉันอ่านอยู่ไม่ใช่หนังสือหรอกแต่เป็นการ์ตูนผ่อนคลายหน่อยนะ
การ์ตูนอะไรอะ
เรื่องลึกลับน่ะ ฉันเล่าให้คุณฟังดีมาก ในหมู่บ้านที่สร้างขึ้นเป็นรูปดาวหกแฉก ในห้องใต้ดินทุกห้องแอบซ่อนศพแห้งๆเอาไว้หนึ่งศพ แล้วทุกๆศพนั้นก็มี ข้อบกพร่องอย่างน่าประหลาด เฮ้ย บ้านของคุณคงจะไม่มีห้องใต้ดินใช่ไหมคะ
ไม่รู้สิ
งั้นคุณรู้อะไรบ้าง
ผมรู้แค่ว่า ตอนนี้พวกเราอยู่ในบ้าน แต่เหมือนห้องข้างๆจะมีเสียงนะ
หืม หืม อืม งั้นคุณรู้มา ตอนนี้นอกหน้าต่างมีเงาพาดผ่านไปหรือเปล่า
เพราะเขาอยากให้คุณเห็นหรือเปล่า
ฮะ คุณปิดไฟเหรอ
ผมไม่ได้ขยับ อีกอย่างไฟก็ไม่ได้มีรีโมท
อะไรนะ ฉัน
แก้วหูผมละเอียดอ่อนมากให้ผมออกไปก่อนแล้วคุณค่อยกรี๊ดนะ
อะไรนะเดี๋ยวอย่าไม่ได้นะคุณจะทิ้งฉันไว้คนเดียวแบบนี้ไม่ได้นะ
ไฟดับนะ
คุณรู้ได้ยังไง
ตู้เย็นไม่มีเสียง แอร์ก็ไม่ทำงาน แค่เป็นคนปกติก็ดูออกไม่ใช่เหรอ
คุณว่าฉันไม่ปกติเหรอ
คุณขี้กลัวไม่ใช่หรือไงผมแค่อยากลองเล่าเรื่องอื่นเบี่ยงเบนความสนใจคุณ ในคณะจิตวิทยาของคุณเรียกว่า เบนความสนใจ
ฮะ คุณเป็นจิตแพทย์มืออาชีพไม่ได้จริงๆด้วยก่อนที่พวกเราจะรักษาไม่มีทางพูดวิธีการรักษาออกมาหรอกนะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
สามทุ่ม 11
คุณรักนาฬิกาเรือนนี้มากเลยนะ ของขวัญที่ฉันให้คุณอันนั้นล่ะเป็นยังไงบ้าง
ไม่เลวเลย หายากนะที่คุณจะอดทนแบบนั้น
โอ้ เห็นข้อดีของฉันแล้วเหรอ
คุณยังมีข้อดีอีกเยอะ
ยกตัวอย่างเช่น
ยกตัวอย่างเช่น